ขามยักษ์ดองจากเพชรบูรณ์
แช่อิ่ม
เอาใหม่
ลุย
มันไม่ใช่มะขามดองหรอ มะขามดองแช่อิ่ม มะขามดอง สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมากินนี่เลยค่ะมะขามแช่อิ่มจากเพชรบูรณ์เลย ส่งตรงมาจากเพชรบูรณ์เลยค่ะ นี่เลยนี่เลย ก็ก่อนอื่นนะคะแม่ก้อยก็คือขอชิมก่อนว่า ไอ้เพียวๆของเขาเนี่ยฝักใหญ่ขนาดนี้รสชาติมันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ กรอบมาก <laughs> หวาน อร่อยเลยแหละจริงๆ เนื้อเขาแน่นเนาะ แบบฝักใหญ่แล้วเนื้อแบบเนื้อแน่นอ่ะ น้ำลายแตก นี่เลยค่ะทุกคน ก็มีความ หวานแหละแต่ก็จะเปรี้ยวข้างในมันจะเปรี้ยวๆนิดๆอะนะเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ เนื้อเขาแน่นกรุบกรอบ เหมาะกับการทานเล่นได้เลย นะเรามาชิมเขาเรียกว่าอะไรเพียวๆไปแล้วเนาะเดี๋ยว ต่อไปขอชิมกับ พริกเกลือแล้วกันนะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็น มะม่วงเอ้ย <laughs> เคี้ยวไปหมดแล้วแม่ มะขามแช่อิ่มจิ้มพริกเกลือสามรส เขาบอกเราอยากใช้เสียงสองแต่เจอกล้องทีไรใช้เสียงสองเสียงสามทุกที พริกเกลือมันแอบใส่รสดีทุกคนมันก็เลยมีความละมุนตุ้นมากเอาจริงๆ เก่ง เม็ดเขาก็บางๆนะคะ เล็กๆไม่มีปัญหาในการกินเลย อร่อย อ่ะ พริกเกลือพริกเกลือ อ่ะพริกเกลือพริกเกลือ มะขามเขาฝักใหญ่จริงทุกคน ยอมรับ เม็ดนิดเดียวเองอ่ะเอาเม็ดร่อนมาก รส ได้เลย ทั้งหมดฝักแล้ว เรามาลอง มะขาม แช่อิ่ม จิ้ม จิ้ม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 อันเนี้ย <laughs> น้ำปลาหวาน <laughs> น้องบอกจิ้มน้ำจุ่มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจุ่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 มอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเราจะมาตุ้ยน้ำปลาหวานกันนะคะว่ามะขามแช่อิ่มนั้นจะเข้ากับน้ำปลาหวานได้หรือเปล่านะคะ โอ้หวานหยดย้อยมากทุกคน เม็ดร่อนดีมากอร่อย เข้ากันอย่างประหลาด จริง มันเป็นมะขามแช่อิ่มนะคะแล้วมากินกับ น้ำปลาหวานกุ้งแห้ง มันกินไม่เข้าไปได้ไหมฮะ เล็บพยดึงไม่ได้ละ นั่น ติดด้วย ความเปรี้ยวๆหวานๆของมะขามนะคะแล้วก็ ไปเจอ ความแบบว่าเปรี้ยวหวานสามรสของน้ำปลาหวานก็อร่อยไปอีกแบบทุกคนกินแล้วแบบ ให้ความแบบละมุนละมุนนัวนัวกรุบกรุบกรอบกรอบสามรสนี่เลยต้องกินกับน้ำปลาหวานทุกคนลองดูนะแต่ ยังไงแล้ว original อะ มะขามแช่อิ่มอ่ะก็ต้องกินกับพริกเกลือสามรสอันนี้ก็คือเข้ากันรสชาติโดดขึ้นมาเลยแบบ กินแล้วแบบ ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะคนไหนลองเอาไปทานกับน้ำปลาหวานดูนะคะหรือว่าใครที่ชอบทานพริกเกลือก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะส่วนวันนี้ แม่ก้อยก็นี่แหละมาทานให้เพื่อนๆดูนะคะใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้อยากให้แม่ก้อยรีวิวอะไรหรือว่าอยากให้แม่ก้อยไปทานอะไรไปกินอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะเพราะว่าแม่ก้อยก็คือจะหาสรรหามาให้ได้เลยนะคะถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยถ้าชอบ ก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยกดติดตามไว้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่เนาะอย่างนี้แล้วเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า